วนจังหวะไอ้ไอ้อันสุดท้ายอ่ะพอมันหันมาเจอกันมันต้องมีลูกสะดุ้งเบาๆอ่ะมันต้องอุ้ยแล้วก็แบบอย่าอย่าหน้าตายแล้วพอสะดุ้งปุ๊บมันต้องแบบเขินอ่ะมันต้องแบบอุ้ยเขาจะรู้หรือเปล่าวะ อ่ะลองทวนคิวดูอีกทีนะสมมุติห้าสี่สามสอง เนสหันมามองปื๊ด พูดในใจ โชว์ สมมติ ปึ๊บ อ่ะแล้วปุ๊บอุ้ยมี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 อาการหน่อยไม่งั้นมันจะนิ่งเหนื่อยไปมันจะต้องแบบ อ่าพอพอหันไปมองปั๊บอุ้ย จับได้ว่าเรามองอยู่ปุ๊บหันกลับมาปั๊บคิดแต่หลอกพูดดังๆในใจ เฮ้ยแล้วมันต้องรู้สึกแบบ ใจสั่นจริงอ่ะ เออเสร็จปุ๊บสุดท้ายหันมามองหน้าเขาอีกทีหนึ่ง นี่อุ้ย <laughs> เออ แต่แต่อย่าเป็นตลกนะครูครูครูทำอุ้ยเพื่อเพื่อให้รู้จังหวะคมๆเท่านั้นเองแต่เล่นจริงๆพอพออุ้ยเสร็จปุ๊บหันออกไปเนี่ยมันก็ต้องมีความเขินอายอ่ะเพราะ เออเขาเขาจะรู้ไหมว่าเราแอบเขาคงรู้แล้วละมั้งอะไรเขาจับได้ <laughs> นางหมาวินวิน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 ดิกดิกหางอ่ะดิกดิกหางทำไมอ่ะดิกดิกหางทำไมอ่ะ ดิกดิกหางทำไมอ่ะดิกหางทำไม ไปวิ่งเล่น
อ่าใบหน้าน้องดีขอดูหน่อย
เดี๋ยวมีเติมคีโน ด้านหน้าครับ Cosmetology อ่าลองทวนจังหวะกันอีกครั้งหนึ่งนะลูก ขับอยู่บื้อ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  เน็ต action มันเหมือนแอบดูอ่ะแอบมองอ่ะ อุ้ย ป๊าบไบร์ทหันกลับมาคิด สงสัยนิดๆแต่มีความสุข หันหากัน ว้าย
เดี๋ยวจบคู่นี้เบรกกองทานข้าว
ครับ
สามสิบนาทีและต่อด้วยโซ่ไอซ์ในบ้านตรงเปียโนนะ
ครับ ครับแล้วสตาฟเขากินข้าวที่ไหนเขามีของเขา
ทีมงาน มีมีมีเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
โอเค เหตุผลอะไรไม่สำคัญ
เดี๋ยวครูรักกับป้าแจ๋วเข้าไปทานข้าวกับน้องในบ้านก็ได้
ได้จ้ะ
เดี๋ยวป้าแจ๋วเข้าไปรอในบ้าน
แต่พี่ไม่แต่งหน้านะ
ไม่แต่งก็ได้ค่ะแต่ต้องถอด
ได้
เก็บผลิตภัณฑ์ก่อน จะเห็นเยอะ
เหตุผลอะไรไม่สำคัญ
อ่าเอาใหม่นะซ้อมนะสมมุติว่า ห้า สี่สามสองขับไปเออทำทำถนนไฟข้างทางด้วยแบบนั่นแหละสว่างแล้วมืด เปิดไป เนสแอบล่อมองผู้ชายคนนี้รู้สึกว่ามันน่ามองมากอะ่ะ เติงตัดผู้ชายรู้สึกตัว เอ้ยเอ้ย อุ้ย ทำไมเรารู้สึกใจเต้นอย่างนี้นะ ตึงตึงเดี๋ยวต้อง off scene เสียงมันด้วยนะ ตึง ไบรท์มองผู้หญิงอีกทีหนึ่ง ปื๊ดเนี่ยรู้สึกตัวมีคนมองแอบไปมองเขาหน่อยหนึ่ง ตึงหันหน้ากลับไปไบร์ทเร็วไปเร็วเร็วไปให้เขาหันแล้วดวงนะหันหันไปมองนิดหนึ่งอ่าตัดมาปุ๊บไบร์ทอุ้ยเร็วมากไบร์ท อ่าอ่าปึ๊บปึ๊บหันไปมองครับ มอง ไบร์ทหลบตาหลบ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 ไม่ใช่หลบหน้าหลบมาหน้าตรงดิเดี๋ยวไปสานสายตาเขาดิปึ้งหลบตึ้งเออแล้วก็ยิ้มยิ้ม แววตาที่เธอมองมา มันทำให้เราใจสั่น
เดี๋ยวซ้ายที่จะมองมือจะสั่น
ขับดีๆ มืออย่านั่นมืออย่านั่นปั๊บเออ แล้วก็เป็นภาพคู่ทั้งคู่ค่อยๆเหลือบมองกันเอง
ประมาณนี้เออ ค่อยๆเหลือบมองกันเอง
เบิบมองกันเองพร้อมกันตืดเหลือบอีกนิดนิดนึงตึง
ปื้อ
วิแล้วนะตรงปึ๊บ หรือนี่คือโชคชะตาที่พาเรามาเจอกัน
เขินมีความสุข เขินมีความสุข
อีนี่อย่าหัวเราะนะแกไม่ต้องพูด dialogue เลยนะ เป็น dialogue ที่เดี๋ยวแกต้องมาอัดนะ อันนี้น่ารักนี่เสร็จเร็ว
อย่าหัวเราะ อย่าคัดตัวเอง
อ่ะพร้อมไหม
ใช่สิเขินแล้วก็แบบ
ยังพร้อมไหมพร้อมไหม
ใช่ แล้วก็
จำโมเมนต์ได้นะเดี๋ยวพี่พากให้ตลอดนะ
ไอไออันแรกที่มองฟ้ามองดินนะไอ้มันมันเขินอันแรกมันมันต้องมีอะไร
ไบร์ทอย่าหัวเราะนะ
เสหน่อยแบบแบบเพจปุ๊บครั้งแรก
เดี๋ยวอย่าลืมทำเงาต้นไม้ผ่านด้วยนะ
อ่าอายอายครับพี่ ทำเงาต้นไม้ผ่านแวบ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 ให้ด้วย
แต่ก่อนนะกระจกหน้ารถถึงขั้นมีเงาอย่างนี้เลย
คีโนพร้อมไหมจ๊ะ
ต้นไม้ผ่าน ต้องมีเวลาเราขยันมากเพราะมันจะต้องไปตัดกิ่งไม้อันใหญ่มากแล้วก็แบบว่าแล้วแล้ว
รอรอเซตคีโนให้นิ่งแป๊บหนึ่งครับพี่
โอเค อันนี้ง่ายสุดเพราะตัวการไม่พูดไดล็อกไม่รู้อีอันทีอีโต้ตายแน่
หน้ามันไหม
เป็นเรื่องตลกไปแน่เลย
ไบร์ทพยายามอย่าเอามือขึ้นมาสูงๆนะ
เรื่องนี้ไม่ซ้ำแนวเลยนะ
เออประมาณนี้
เรื่องมาทำให้เราใจสั่นแล้วก็หรือนี่คือโชคชะตาที่พาเราให้มาเจอกันอัดพร้อมกัน
พูดให้เป็นพูดนะอย่าพูดเป็นอ่านอย่าพูดเป็นท่องอ่ะขึ้นไปนั่งข้างบนเลยลูก
เออ อ่ะ ไป
พูดก็เหมือนที่เราพูดกันอย่างเงี้ย ไม่ไม่พูดเป็นตัวหนังสือไม่อ่านไม่ท่อง
เอาขึ้นไปอ่ะดู เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเลยนะอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว
เฮ้ยไวเลส
เดี๋ยว
ไวเลสรายการ
ถูก
แข็งแรงอดทน
อ่ะ พร้อม
อัดเสียงนะครับ
พร้อมยัง
ขอเงียบด้วย
เดี๋ยวให้พี่บอกว่าเอ่อ Destiny take หนึ่ง
อัดเสียง off scene
แล้วก็ เนสก็พูดก่อนว่า ทำไมเราถึงรู้สึกใจเต้นอย่างนี้นะ
อันนี้ของหมาป่ะ
แววตาที่เธอมองมาทำให้เราใจสั่น แล้วก็พอพี่ชี้พร้อมกันเนี่ย หรือนี่คือโชคชะตาที่พาเรามาเจอกัน
หรือ
แววตาที่เรามองมาทำให้เราใจสั่น อืมเออนี่แหละอ่ะ ดูได้ดูได้แต่ว่า พร้อม ห้าเดี๋ยวนะสี่สามสอง Destiny take one
ทำไมเราถึงรู้สึกใจเต้นแรงอย่างนี้นะ หรือนี่คือโชคชะตา ที่พาเรามาเจอกัน
Cut take สองเดี๋ยวนะ นี่เดี๋ยวเพิ่งรีบพูดให้พี่ให้คิวก่อนเดี๋ยวมันเสียงไม่ขาดกัน พร้อมไหมโอเค ดังกว่านี้นิดหนึ่ง ห้าสี่สามสอง Destiny take สอง
ทำไมเราถึงรู้สึกใจเต้นแรงอย่างนี้นะ แววตาที่เธอมองมา ทำให้เราใจสั่น หรือนี่คือ โชคชะตา ที่พาเรามาเจอกัน
ครับได้ไหมฮะ
อีกเทคไหมครับ
อีกเทคก็ได้ เสียงดังกว่านี้นิดนึงโอเคอ่ะ
พร้อมนะครับ
ห้าสี่สามสอง Destiny เทคสาม
หรือนี่คือ โชคชะตา พาเรามาเจอกัน
ครับโอเค ครับ เดี๋ยวไปใส่สามสอง Destiny เทคสาม
ทำไมเราถึงรู้สึกใจเต้นแรงอย่างนี้นะ จ้องอยู่ไปหมดแล้วเลยเดียว
เออ มันจะน่าใจสั่น ไม่เป็นไร
หรือนี่คือ โชคชะตา ที่พาเรามาเจอกัน
ได้โอเค ครับ
ขอบคุณครับ
เปิด อ้าวย้ายของไปรับประทานอาหาร ก่อน
ทานข้าวครึ่งชั่วโมงแล้วเจอกันตรงเปียโน
ข้างหน้าเจอโถง ไป วัดบทฉันละ
ถอดคืนเข้าไป
เข้าไปใส่ไปเด็กของเราแล้วทานข้าวนะ
ไป เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น เดี๋ยว
ช่วย ช่วยผู้หญิงก่อน <laughs> ผู้ชายปล่อยมัน
อะไรนะ
บอกว่าถอดไปเลย
ปล่อยมัน
บอกผู้ชายปล่อยมันช่วยผู้หญิงก่อน
เดี๋ยวไปแต่งหน้าใหม่อีกทีให้หน้ามันเป็นพองๆด้วยจะให้เป็นหน้าคล้ามแดดปรากฏว่าไม่ขึ้น แล้วผมด้วยผมไม่เอาเดี๋ยวเป็นผมเปิดเปิด
แต่ขาเมื่อกี้สิว หนูสิวด้วยอ่ะ
สิวหนูว่าน้อย มีใครบ้างไม่มีสิวมีหมดไป
อ๋อเมื่อกี้หน้ามันมืดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันมืดแต่ให้ให้เขาแต่งหน้าให้เป็นสีคล้ำนิดหนึ่งเพื่อว่าหน้าจะได้ดูเป็นผู้ชายแบบเข้มๆไงแต่บอกว่ามันไม่ขึ้นกับสีคล้ำแบบนี้เดี๋ยวตอนฉากอีกอันเนี่ยพี่จะให้เขาแต่งเป็น เอ่อสีหน้าตามปกติ งั้นเดี๋ยวรีบกินข้าวแล้วก็ไปล้างออกแล้วก็ทำใหม่ แล้วให้ทำผมใหม่ด้วย
ตรงอะไรครับ
ไบร์ทอะทำตรงเนี้ยอีกหน่อยแล้วมันจะเคยชินที่หลังมันจะเปลี่ยนทรงไม่ได้แล้วไม่มั่นใจต้องลองหัดเปลี่ยนแล้วนะ เพราะพอเปลี่ยนปั๊บมันจะเปลี่ยนได้อันจริงๆเหมือนอย่างซันนี่อ่ะเหมือนซันนี่แบบว่า อะไรนะตอนแรกซันนี่ไม่ยอมเปลี่ยนผมจำได้ไหม แล้วถูกตัดใน week ที่อะไร week ที่สามหรือ week สอง
week week สอง
week สอง พอตัดแล้วก็หน้าหงิกไม่มั่นใจแต่พอทุกคนชมว่าหล่อใครๆชมว่าหล่อทีนี้แหละอยากตัดอีกแล้ว เออต้องไปลองดูไปลองดูว่ามันเป็นยังไง ไป
ไม่จริงถ้าเปิดก็เปิดได้ว่าแจ๋วแต่ว่าต้องเฉดอะไรอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยอย่าเฉ
เหมือนคอนเสิร์ตอ่ะ
โน ถ้าไปเฉดมากปั๊บนะคนก็จะคนก็จะจับได้เพราะว่ามันไม่มีวันที่เราจะอยู่ในสภาวะเดียวกันตลอดเวลาเราจะต้องเปลี่ยนแปลงร่างกายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องยอมรับสภาพ ยอมรับสภาพว่าเออแบบนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ แล้วพี่รักเห็นแบบฉันทำทำพิธีการด้วยหรือเปล่าไม่เห็นใช่ไหม
เห็นตอนแรกว่าอ่ะเห็นอายุพักนิ่ง
ก็จู่ๆว่า
มืดมา
มืดเรื่องแรกเองนะยังไม่ทันเรื่องสองมืดตื่นเลย จุดธูปจุดฤทธิ์ บริกรรม ตรงนี้เลย กลัวมากนี่ก็ยังยังไม่กลางคืนยังไม่ยังไม่นั่นเนี่ยเดี๋ยวกลางคืน Somewhere Out There เล่นตรงเนี้ย
อืมแสงสวยนะป้าแจ๋วกลางคืนนะโอเค
จะเลิศแล้วเดี๋ยวทำเป็นท้องฟ้า
background อะไรเงี้ยอืม
จะงาม
แล้วฉีดยุงมาด้วย
<laughs>
ทั้งนักผู้กำกับและนักแสดง
โอ้ย
สนุกไหม เออ ยังไงก็ตามสนุกไว้ก่อน
ไอ้ ถูกไอ้พวกนั้นน่ะที่ตื่นเต้นน่ะพอเล่นเรื่องแรกไปสนุกสนุกอย่างเงี้ย
อย่าเครียด
แล้วก็จะมีเครียดไอ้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 จะถามที่เครียดไหม สรุปแล้วสนุกไหมเครียดไหม
ค่ะแอบเครียดเบา
แอบเครียดอย่าเครียดสิคู่นี้ไม่ต้องใช้ dialogue ก็เป็น off scene ไง
เร็วเหรอก็มืดแล้วนะ
เร็ว
ก็จะเอาครับพักเอาครับ
ฮะ
พักทานข้าว
พักก่อน
โคแล้วโคแล้ว
พักก็เดี๋ยวจะทำต่อ แล้วเดี๋ยวไปทำผมใหม่ใหม่
ทำทำแล้วครับ
นี่เหรอโอ้โห
ป้าจ๋าผมหนูโอเคไหมคะ